ก็มาต่อกันในคลิปนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็มาคุม ต่อจากแปลงเดิมนะครับ ก็ คุมแปลงที่แล้วนะครับไอ้คุมรอบที่แล้วนะครับพยางหมดนะครับ
โอเคแต่ว่าแกงหมดไปไหน
ก็
เราไปถอดไว้ตรงนี้นะทำไมมันไม่เห็น
ไปซื้อพยางมาเพิ่มครับคลิปนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ
หาอยู่สองรอบสามรอบ
ต่อจาก
กูจะถามยาหรือยาจีบุญเลย
แปลงแปลงก่อนนะครับอ่า อ่าต่อจากรอบที่แล้วนะครับ ที่คุมแล้วพยางหมด วันนี้ก็ซื้อพยางมาแล้วครับ
ยามันถ่ายแล้วกูจะนั่งอีก
ซื้อพยางมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุมต่อกันเลยนะครับ
เอากูเห็นมึงนั่งแล้วกู
ก็นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่มาดู เห็นคลิปนี้เลยครับ ก็ นะครับ ก็อย่าลืมการปรับนะครับ ปรับก่อนคุมจริงนะครับ ก็อย่าลืมปรับ ขนาดพยางขนาดของผานนะครับ ให้ ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ตามขนาดของพยางนะครับ ความ ลึกความตื้นมุมของผานองศาของผานอะไรต่างๆนะครับ ก่อนจะคุมจริงก็อย่าลืมเทสก่อนนะครับ
มาก็ไม่ปิดพัดลม
เทสจากข้างนอกแปลงนะครับ ก่อนจะคุมจริงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาคุมแล้ว มันจะปรับยากพยางมันจะไม่สวยนะครับ ปรับให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมา ลงคุมจริงนะครับ ก็เครื่องนี้เอ่อรอบนี้ก็ปรับมาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยมาคุมให้เลยนะครับ นี่จากจากรอบที่แล้วนะครับ ที่คุมไปพยางหมดนะครับ ก็ มาคุมต่อเลยครับ ก็ไม่ต้องมีการปรับ ไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับ ก็ สามารถคุมต่อได้เลยนะครับ
ที่เล็กมามันตรงไหม
ก็ถ้าเป็น
มันก็ตรงอยู่
ถ้าเป็น
นนดึงไปดึงมา
รอบใหม่ เครื่องใหม่นะครับ ที่ ลูกค้าสั่งไปก็ต้องปรับก่อนนะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ หลังจากเข้าที่เข้าทางแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเติมครับ ก็สามารถคุมได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มาดูต่อนะครับ ยืนนะ ต้องนั่งดอกนี้มายืนตรงนี้ ยืนก็ขาผานนี่ก็ยืนมองหลังไป มองพยางไปเอาจริง ยืนคอมนี่เลย เอออย่าปูผานต้องขาง เออนั่งก็ได้นั่งนั่งก็ได้
<laughs> เอา
ขับให้ตรงนะครับขับให้ตรงๆนะครับถ้าขับไม่ตรง ต้องเบี้ยวนะครับขับให้ตรงนะครับตรงเลยนะครับ ถ้าใครขับไม่ตรงนะครับเดี๋ยวมันก็จะเบี้ยวเหมือนผมนะครับ เล็งร่องให้ดีเลยนะครับ
จอบมันตก
ก็ สุดไปอีกหนึ่งร่องนะครับ สุดสุดหัวร่องไปอีกหนึ่งร่องนะครับก็เมื่อกี้นะครับจอบที่วางไว้นะครับ จอบที่วางไว้ก็เอาไว้ถ่วงนะครับ ให้ผานมันหนักนะครับก็มันหล่นนะครับ ก็พยายามขับรถให้ตรงๆนะครับคนขับก็ ขับแม่นๆครับมันจะได้ร่องที่ตรงแล้วก็สวยครับแต่ผม ฮะ <laughs> แต่ผมขับยังไงผมก็ขับไม่ตรงครับผมขับไม่ไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็ ดูไปเรื่อยๆครับดูการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ดูนะครับมันจะ มีปัญหาอะไร ในการทำงานนะไหมนะครับก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นการใช้งานจริงนะครับ คุมอันนี้คุมปลูกจริงนะครับ คุมปลูกแตงโมนะครับ ก็ที่ทำคลิปให้ดูก็ ที่เป็นคลิปสั้นๆมันก็เป็นแค่การเทสนะครับ มันไม่ได้คุมยาวขนาดนี้ครับ มันก็อันแปลงนี้ก็มาดูยาวๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูเรื่องต่อไปครับ
นี่ก็วิ่งเอารอยก่อนนะครับ ก็จะวิ่งให้มันตรงๆไปก่อนนะครับ อันนี้ที่วิ่งมา วิ่งมาตัวเปล่าครับก็วิ่งเอารอยก่อนนะครับ
อ่าด้อมถ่ายพี่นะ
ก็วิ่งเอารอยนะครับแบบนี้ไปก่อนนะครับผมขับรถไม่แม่นนะครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับก็จะได้ขนาดร่องที่มันเท่ากันนะครับ พยายามขับรถคุมนะครับขับให้ตรงๆครับร่องมันจะได้สวยนะครับ ก็คุมไปถ้าเกิดมีหญ้าเยอะก็ ก็ถ่วงผานด้วยนะครับหาอะไรก็ได้นะครับถ่วงใบผานนะครับอย่างถุงทรายก็ได้หรือไม้ก็ได้หรือคนก็ได้นะครับ ช่วยถ่วงนะครับ ให้ผานมีน้ำหนักนะครับอันนี้ของผมผมคุมเป็นดินร่วนปนทรายนะครับใบผานมันก็จะเข้าได้ง่ายนะครับ คุมได้ง่ายคุมสวยครับแต่ถ้าลูกค้าเอาไปคุมใน แปลงที่มีหญ้าเยอะหรือว่ามีฟางนะครับก็ต้องต้องถ่วงใบผานครับให้มีน้ำหนักนะครับ หาถุงทรายก็ได้นะครับก้อนเหล็กก็ได้นะครับ ก็อาจจะมีให้ได้เก็บงานบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ แต่ก็ ไม่ใช่เรื่องเรื่องยากอะไรครับ
พอพอเดี๋ยวลงก่อน
เสร็จแล้วก็มาเข้าร่องนะครับ แบบนี้ครับให้มันมีรอยนะครับหนึ่งรอยนะครับ แล้วก็จะเอารถเข้าร่องเลยครับ อ่าแล้วเข้าร่องต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยววาง พยางนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ น้องๆนะครับ เป็นคนตามหลังดูคอยดูความเรียบร้อยนะครับ จะต้องมีคนคอยตามดูความเรียบร้อยนะครับ อย่างน้อยก็หนึ่งคนนะครับ ถ้าได้สักสองคนก็จะดีครับ เอาไว้กดใบผานให้ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าใบผานมันเบานะครับ ก็ใช้จอบหรือใช้ อะไรก็ได้นะครับ ก็มีลูกน้องตามช่วยงานครับ มันจะได้ ไม่เหนื่อยนะครับ สักอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ อาจุมมาถ่ายนะ อันนี้ก็เป็นร่องที่คุมไปแล้วนะครับ อย่างอันนี้ผมก็วางหางตรงนี้นะครับ ผมวางหางระดับหางเต้นเกินไปนะครับ มันก็จะ ร่องได้ดินไม่เต็มร่องครับก็ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คุมไปเรื่อยๆครับ ศึกษาไปครับ อ่ายังคุมไม่ไม่เป็นนะครับ ผ่านไปหนึ่งแปลงเดี๋ยวก็เก่งเองครับ อ่าเดี๋ยวมาดูร่องต่อไปเลยครับ
ยับขยะยับขยางไว้นะ
ทำไรไง ทำไรอยู่
เอา
จุ่มก็ถ่ายมา แล้วเขาเอาเหล็กมาปักให้ นั่นลูกพี่เขามาพอดีเลย เดี๋ยวรอลูกพี่ก่อน
กินน้ำก่อน
ฮะรอลูกพี่ก่อน
เอาไป
ให้ลูกพี่ถ่ายคลิปให้ เดี๋ยวครับผมเครื่องคลุมผ้าขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นคลุมร่องแตงโมนะครับ ผ้า ผ้าเท่าไหร่เหรอ ผ้าแปดสิบนะครับ ก็ ถามผ้าด้วยนะครับ <laughs> ลืมชื่อผ้านะครับ นี่ครับผมระบบการทำงานนะครับ คลิปที่แล้ว ที่ถ่ายให้ดูก็น่าจะเป็นผ้า ผ้าเท่าไหร่น่าจะเป็นผ้าแปดสิบเท่ากันนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ เนี่ยครับผมก็เอามาดูคุมของตัวเองบ้างนะครับผมอันนี้เพิ่ง เอามาลองคุมครั้งแรกนะครับผมของสวนตัวเองนะครับ เนี่ยนะครับ ผ้าหมดนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนผ้านะครับ นี่นะครับผม นี่ก็เป็น รอยที่คุมเมื่อเช้านะครับ นี่ครับผมคุมเมื่อเช้านะครับ อันนี้ก็ทีเป็นรอยล้อนะครับผมทำรอยไว้นะครับ ว่าจะเอาห่างเท่าไหร่นะครับ ก็เป็น รอยล้อขนาดรถ บี ยี่สิบ บี ยี่สิบสี่นะครับผม ยี่สิบสี่แรงนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนผ้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการเปลี่ยนผ้าแล้วก็ เก็บสายยางก่อนเปลี่ยนผ้านะครับ
แต่ผมว่า อายนี่ ดูนี่อาย
นี่นะผมก็ สอดผ้าเข้ามานะครับ ทับสายยางนะครับ แล้วก็สอดเหล็กตามหลังนะครับ อ่าครับผมแย่ผิดรูแล้วนะครับ ผิดรูครับ
ถ้าช่วยจับมันก็จะไวกว่านี้เด้
เอา
จับเออ
นี่นะครับผม
มุดเขียวขึ้นมุดเขียวผานขึ้นไปสองเขียว
อ่าคลิปที่แล้วอ่าไม่มีผานตรง
เอาหมุนขึ้นไปสองเขียว
โรตารี่เอเอ ผานเสริมติดโรตารี่นะครับวันนี้ก็มีใบผานมาแล้วนะครับ ถ้าใครได้ติดตามก็จะเห็นนะครับว่าไม่มีนะครับตอนนี้ก็ใส่มาให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับผมก็ดึงผ้าออกมานะครับ แล้วก็เอา ล้อทับนะครับ แล้วก็เอาดินกบนิดนึงนะครับผม ว่ามันเป็นรอยใหม่นะครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ นะผมต้องเป็นงานนะครับ ก็ต้องคอยบอก คนนั่งตรง ฐานเอตรงเครื่องคุมนะครับ ต้องคอยบอกสถานการณ์นะครับ ว่ามี เหตุการณ์อะไรผิดนะครับ ผมคนขับก็ต้องรอฟังนะครับ ผมต้องเป็นงานกันนิดนึงนะครับ ก็อย่างคลิปก็อย่างที่ผม ก็อย่างที่ได้ยิน เมื่อสักครู่นะครับ ว่าพอออกนะครับ ผมก็คือว่า ผ้ายางหมดนะครับ ต้องเข้าใจหลักการทำงานนะครับ นี่นะครับผม ก็ ม้วน สายยางนะครับผมใส่ได้สองสองข้างเลยนะครับ ฮะ ม้วนสายยางอ๋อไม่ใช่ครับผม ม้วนสายน้ำหยดครับ พูดผิดครับขออภัยด้วยนะครับม้วนสายน้ำหยดนะครับผมมันใส่ได้สองข้างนะครับ
โอ้ยสวยเลยเว้ย
นี่นะครับ ก็เมื่อวานก็ ไม่ได้ ไม่ได้ให้ดูปัญหานะครับผม ก็ปรับแก้กันนิดนิดหน่อยๆนะครับผม
ได้เข้าสองได้
นี่ครับผมร่องแตงโมนะครับผม ใครสนใจก็สามารถ inbox ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมกับช่อง เกษตรช่างทำนะครับ ก็ตอนนี้คิวงานก็ยาวเลยนะครับผมใคร ใครที่สั่งไว้ก็ จะได้เร็วนะครับผมใครที่สั่งรอ รอคิวก็ รอนานนะครับ อันนี้งานก็ทำไม่ทันเลยนะครับ คิวเยอะมากนะครับ นี่ครับผมก็ สะดวกสบายนะครับสำหรับเครื่องคุมใหญ่นะครับ ก็ตัดผ้าตัดสายนะครับผม แล้วก็ยกหางเลยแล้วก็เข้าร่องต่อไปนะครับผม ก็ลองสังเกตดูนะครับผมว่าการทำงานระหว่างเครื่องคุมเล็กกับเครื่องคุมใหญ่นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผมก็ ทำรอยไว้นะครับ นี่นะครับผม อ่าที่ทุกคนเห็นใส่ ใบผานผานเสริมมานะครับผมก็จะ ทำร่องนะครับผม ก็อบร่องแล้วก็มีกล่องคอย คอยตีดินนะครับผมให้ มันเป็นร่องนะครับ ก็อธิบายไม่ถูกนะครับ การทำงานของกล่อง นี่ครับผมก็จะได้ร่องประมาณนี้นะครับผมสวยๆงามๆเลยนะครับ กับเครื่องคุมใหญ่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเครื่องเครื่องคุม เครื่องคุมกลางนะครับผมจะไม่มี อ่าผานเสริมนะครับ ก็จะมีแต่ชุดคุมนะครับผมไปให้นะครับ แล้วก็ อ่าหมดแล้วนะครับผมไม่มีชุดกล่องนะครับผมจะไม่มีกล่องกับผานเสริมนะครับไปให้ ก็จะมีแค่ชุดคุมนะครับผมก็จะมี ล้อทับสายยาง แล้วก็ผานนะครับผมผานกบดินนะครับ ก็อธิบายคร่าวๆให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับผมการใช้งานนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้รู้ลึกนะครับผมก็รู้กลางๆนะครับ นะครับผม เนี่ยผมก็จะทำ รอยไว้นะครับผมอันนี้ก็เป็น ร่องสุดท้ายนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ขออภัย และ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ดูคลิปดีๆนะครับ ก็ ถ้าได้ดูช่วงเช้านะครับผมก็จะเห็น การทำงานตอนเช้านะครับผม ว่าได้หลายร่องขนาดไหนนะครับ ได้กี่ร่องนะครับ ก็มาทำ มาทำช่วงเย็นนะครับผมก็จะเหลือประมาณนี้เหลือให้ท่านผู้ชมได้ดูนิดหน่อยๆนะครับ ก็จะพยายามเก็บเนื้อหาให้ได้มากที่สุดนะครับ เนื้อหาและการทำงานของเครื่องคุมใหญ่นะครับ นี่ครับคน คอยถมดินนะครับนี่หน่อยๆนะครับ ถมผ้าครับผมถมผ้านี้หน่อยๆนะครับโหเป็นอะไรเนี่ยชอบพูดผิด เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวเราไปดูตอนคุมกันเลยนะครับ นี่ครับผมก็ เมื่อกี้นะครับผมคือ ทำร่องไว้นะครับผมนิดนึงนะครับ แล้วผมดึงผ้ากับสายมานะครับ แล้วก็ถมดินนะครับ แล้วก็ ดึงสายออกมานะครับผม ก็ล้อวางนะครับ ล้อวางนะครับ แล้วก็ผานนะครับ อีกข้างครับช่าง นี่นะครับผม อารมณ์แบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
เดินที่เดินไปไม่ได้
นี่ครับผมก็เอาของมามัดสายไว้นะครับ เดี๋ยวสายมันจะไปตามนะครับผม เดี๋ยวจะยุ่งยากนะครับ ยุ่งยากตอนเดินสอดเข้า เข้ารูนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ การทำงานนะครับผมก็ต้อง เราก็ต้องให้ดูข้อผิดพลาดแล้วก็ข้อดีนะครับ ทุกคนก็จะได้ทราบกันนะครับว่า ไม่ใช่ทำมาเออใช้ดีกันเลยนะครับผมก็ ไม่ใช่นะครับผมก็ให้ทุกคนได้ดูข้อผิดพลาดแล้วก็ข้อดีนะครับ ก็รถไถตัวนี้ทุกคนก็จะได้เห็นออกงานบ่อยครั้งนะครับผมใน ช่องเกษตรช่างทำแล้วก็ช่องธันวาชาแนลนะครับผมก็ จะได้เห็นรถไถคันนี้ออกงานบ่อยนะฮะ ก็เป็นรถไถของตัวเองนะฮะ ก็ขอฝากช่องธันวาชาแนลไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันได้นะครับผม อันนี้ก็เอามาถ่ายช่วงห้าโมงนะครับเย็นๆฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับผมก็ ถือโอกาสมาคลุมผ้าเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าตกอีกก็ อาจจะไม่ได้คลุมผ้านะครับ เดี๋ยวมันจะไม่แล้วนะครับ อ่านะครับผมถ้าท่านใดชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเกษตรช่างทำแล้วก็ช่องธันวาชาแนลด้วยนะครับผมก็ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม inbox สอบถามกันได้นะครับผมก็ มีทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรก็ นั่นแหละครับผมเป็น เบอร์ ไลน์ นะครับผมเป็น ไลน์ นะครับ ก็ ลองโทรมาสอบถาม ราคาแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมก็ จะได้เข้าใจแล้วก็ไปปรึกษากับ ครอบครัวกันนะครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับ ก็ครับฝั่งนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย